ดีต้อนรับพณท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ทั้งสิ้น 5,187,156 ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตร 3,450,077 ไร่ ได้มีร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลให้ฝนตกหนักในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 3-18 กันยายน 2566 โดยมีปริมาณฝนสะสม 446 มิลลิเมตร ทำให้เกิดปริมาณน้ำจำนวนมากไหลลงสู่แม่น้ำชีและลำน้ำยัง ส่งผลให้จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุทกภัยในพื้นที่ 10 อำเภอ รวม 28,451 ไร่ แยกเป็นอำเภอเมยวดี 129 ไร่ อำเภอโพนทอง 1,596 ไร่ อำเภอเสลภูมิ 24,882 ไร่ อำเภอทุ่งเขาหลวง 404 ไร่ และอำเภออื่นๆ 1,440 ไร่ ตั้งศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ปี พ.ศ. 2566 การเตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักรเครื่องมือและบุคลากรเฝ้าระวังลำน้ำยัง การชลประทานร้อยเอ็ดร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและราษฎรในพื้นที่ตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด บรรจุกระสอบทรายเสริมแนวพนังป้องกันน้ำล้น นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และสั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มจังหวัดร้อยเอ็ด จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มอำเภอ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดชุดทีมตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ดในการปฏิบัติช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย มอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างต่อเนื่อง
กรมพัฒนาที่ดิน สนับสนุนน้ำหมักชีวภาพ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แก้ไขปัญหาน้ำเสีย ขจัดกลิ่นเหม็นตามครัวเรือนและคอกสัตว์ กรมปศุสัตว์ สนับสนุนหญ้าอาหารสัตว์ เพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เนื่องจากการขาดแคลนอาหารและช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ปัจจุบันระดับลำน้ำยังลดลงอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีฝนตกหนักเพิ่มเติม คาดว่าสถานการณ์น้ำจะเข้าสู่สภาวะปกติภายใน 15 วัน